เพื่อนๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ เดี๋ยวเรามาหาที่กินที่เที่ยวร้านอาหารร้านกาแฟใกล้ๆตัวเรานะคะ ด้วยแอป Facebook อะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกให้เรามาที่แอป Facebook นะคะ ที่หน้าหลักใช่ไหมคะ ให้เรามาที่ขีด3ขีดนะคะ ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็ตรงนี้จะมีแถบเมนูใช่ไหมคะ ให้เรามาที่งานกิจกรรมค่ะ คลิกเลยค่ะ เสร็จแล้ว location ตรงนี้ค่ะ เขาจะขึ้นมาในพื้นที่ในสถานที่ที่ใกล้เราค่ะ คือณตรงนี้ปุ้ยอยู่ในพื้นที่เขตแขวงสวนหลวงนะคะ ก็คือตรงนี้เนาะ เลื่อนดู เขาก็จะมีบอกตั้งแต่โรงเรียนสถานที่ มหาลัยใช่ไหมคะ ร้านต่างๆ เราก็สามารถเลื่อนได้ เลื่อนไปวังทองหลาง ลาดพร้าวอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกร้านกาแฟอะไรพวกนี้ค่ะ โรงแรมต่างๆ พวกนี้ค่ะ เราสามารถเลื่อนดูได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพวกท็อปหรือว่าธนาคารเขาก็ขึ้นมาให้ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะตรงนี้เนาะ เราก็สามารถเลื่อนดูได้ค่ะ แถวเขตที่เราอยู่ ถ้าเราลองคลิกเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมคะ คาเฟ่แอทเชียงใหม่เนี่ยค่ะ เราจะเห็นข้อมูลร้านใช่ไหมคะตรงนี้เนาะ มีคนเคยไปที่นี่เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เบอร์โทรเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ขณะนี้ก็เปิดอยู่ เลื่อนลงมา เราสามารถเข้าไปดูเพจเขาได้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ข้อมูลเพจเขาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะ แบ็กออกไปนะคะ หรือว่าเราให้เรามาดูแถบตรงนี้ก็ได้ค่ะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ค้นหาตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เขตของเราที่เราอยู่ใช่ไหมคะสวนหลวงกรุงเทพ ร้านอาหารคาเฟ่เครื่องดื่มอะไรพวกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถไปเลือกได้เนาะว่าเราต้องการค้นหาร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมติเป็นร้านอาหารเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราสามารถมาเลือกได้เนาะว่าเราต้องการดูร้านอะไรอะค่ะ สมมุติเป็นร้านนี้นะคะ เตี๋ยวปลานายฉุยอะค่ะ ข้อมูลเขาก็จะขึ้นมาให้เรา สถานที่ตรงไหนเปิดกี่โมงเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถคลิกดูที่รูปตรงนี้ได้ค่ะ แบ็กกลับไปเนาะ หรือว่าจะเข้าไปดูในเพจค่ะ แบ็กกลับไปนะคะ หรือว่าเราอาจจะมาดูร้านอื่นๆ ก็มาค้นหาตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ สมมติเป็นสถานที่ที่น่าสนใจเนาะ ลองคลิกเข้าไปค่ะ เลื่อนดูนะคะ อาจจะมีพวกร้านคูการ์เด้นซีคอนสแควร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ธัญญาปาร์คอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองดูร้านนี้นะคะ ร้านนี้ก็เนี่ยเขาจะมีรูปมาให้เราดู สาขาอะไรใช่ไหมคะ จะเปิดในอีก 50 นาที คือตอน 8 โมง จนถึง 6 โมงเย็น ที่อยู่อะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้เขาก็จะมีเว็บไซต์ด้วย เข้าไปดูในเพจได้ค่ะ เขาก็จะมีรีวิวเนาะตรงนี้ค่ะ ก็เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการหาร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ ร้านกาแฟ หรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญนะคะที่จะพาคนในครอบครัวไปรับประทานอาหาร หรือว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนในวันหยุดก็ได้ค่ะ ก็ถือว่าแอปพลิเคชันเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ในการช่วยเราหาสถานที่ที่ใกล้เคียงอะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่อง ให้กับทาง Channel เราด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ